คือมันมีวันหนึ่งครับมันมีกระเทยเข้ามาในบ้านผมอะรู้สึกว่าน่าจะเป็นพี่โตอะครับพี่โตสุริวิภานะครับ แล้วผมวันนั้นผมก็เสือกดันไปอยู่ที่ออฟฟิศนะครับแล้วผมมีกล้องวงจรปิดอยู่ตัวนึงครับติดไว้ที่ห้องน้ำนะครับ แล้วผมเปิดดูในโทรศัพท์ครับไม่รู้ว่ามันมีน้ำอะไรไม่รู้น้ำสีขาวมันคล้ายๆเหมือนนมข้นนะครับเหมือนนมข้นลอยมาติดอยู่ที่ กล้องวงจรปิดผมอะมันติดไปติดมาติดจนผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับแล้วผมก็รีบเบิ่งรถเครื่องกลับหอเลยครับ กลับมาหอปุ๊บนี่ผมเข้าไปดูในห้องน้ำปรากฏว่ามันคือน้ำแฟบครับ คือน้ำแฟบผมตกใจมากผมรีบวิ่งออกมาจากใน ห้องน้ำแล้วผมรีบไปแจ้งตำรวจเลยครับ
นั่น รับเชิญ อาจจะเป็นพี่โตก็ได้นะครับดูดีๆ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับมันขนาดนั้นแหละครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าไงผมไปแจ้งตำรวจเสร็จผมก็เดินไปเดินมาตำรวจสักพักเดี๋ยวก็มันตำรวจมันมาแล้วครับมันมาที่ห้องน้ำผมครับมาตรวจดูกล้องวงจรปิดแล้วมันไม่รู้มันเอาอะไรก็ไม่รู้คล้ายๆเข็มครับมาฉีดน้ำแฟบไปเพื่อเอาไปตรวจนะครับ เอาไปตรวจเสร็จแล้วปรากฏว่าเป็นของพี่โตจริงๆด้วยครับ สรุปแล้วเป็นของพี่โตนะครับ
เหรอครับ
จริงครับเป็นของพี่โต
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ไม่น่าใช่นะครับ
แล้วผม แม่นเหรอครับมันก็ไม่น่าใช่ครับผมก็คลั่งไคล้พี่โตมากเลยครับพี่โตเขาเป็นไอดอลผมครับ เป็นไอดอลผมครับไอดอลผม เป็นคนเดียวที่ผมเปิดใจยอมรับเขาครับ ผมไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเป็นอาเบะนะครับเป็นอาเบะกับชาติมาเกิดนะครับ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองครับ แล้วผมก็ ไม่รู้ยังไงผมก็ออกตามหาพี่โตครับดูจากสื่ออินเทอร์เน็ตเว็บไซต์อะไรอะไรสักอย่างครับ ผมก็เลยไปบอกกับเขาว่า ถ้าเกิดมาจริงๆต้องขอลายเซ็นนะครับ
ขอทำเพื่อครับไม่รู้จริงๆเลยว่าถ้าเห็นพี่โตจริงๆแล้วเป็นรูปภาพอย่างเงี้ยคุณจะตกใจไหมตกใจไหมอย่างเงี้ย ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับผมขอเพื่อเป็นการพิสูจน์หลักฐานครับว่ายืนยันว่าเป็นพี่โตครับใช่ครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะขอให้เชิญมาทำบ่อยๆโดยเฉพาะพี่โตนะครับ พี่โตเขาขอให้มาทำบ่อย
โอ้น่ากลัวจุงเบยอะครับถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ยโอ้น่าจะมาบอกกันบ้างเดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังบ้างนะ
ๆครับ
ครับครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี
ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดียาดมตราอาแปะ
ยาดมตราอาแปะ รถดูดซ่วมโชตนา
รถดูดซ่วม นานา อาหารหมาตาป้าดาว
หมาป้า ดาว ส้มตำเจ๊แดง
ส้มตำเจ๊แดง
อี
อีแตน
ตา
โพตนา